นะครับเขาเปลี่ยน แจ้งว่ารอจัดสรรเป็นกลุ่มต่อไปแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เปลี่ยน ก็ยังคงเข้าไปฉีดได้เหมือนเดิม ตอนนี้ยกเว้น ผู้สูงอายุที่อายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนไว้แล้วเขาจะไม่เลื่อน แต่ถ้าอายุยังไม่ถึงหกสิบ จะเลื่อนทั้งหมดนะครับอันนี้เรียนให้ทราบไว้ก่อนในส่วนของแอปไทยร่วมใจ นอกจากนั้นจะเป็นหน่วยงานต่างๆเช่น เขาจะแจ้งมาว่า whitelist นะครับ whitelist ก็จะเป็นในส่วนของสำนักงานเขต ห้าเขต สาธารณสุข สิบสองสาธารณสุขสิบแปด อะไรต่างๆพวกนี้แล้ว ในส่วนของ ชุมชนต่างๆที่ทางชุมชนได้ส่งรายชื่อมา เท่านั้น ท่านใดถ้าไม่มีรายชื่อท่านไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะของเรา ไม่มีการฉีดแบบ walk in เข้ามาลงทะเบียน เราลงทะเบียนผ่านสามช่องทางเท่านั้น นะครับหน่วยงาน whitelist นะครับ แล้วก็แอป ไทยร่วมใจ อันที่สามก็คือแอปกระเป๋าตังค์ ซึ่งไทยร่วมใจกับกระเป๋าตังค์มันจะอยู่ในตัวเดียวกัน ให้เราเข้าไปที่สะดวกรวดเร็วเข้าไปที่แอปกระเป๋าตังค์ แล้วไปเปิดกระเป๋าตังค์ มันก็จะออกมาในส่วนของไทยร่วมใจ แล้ว ก็จะรันชื่อ แล้วเข้าไปที่วันเวลาสถานที่ นะครับ เมื่อมีการเลื่อนเขาจะแจ้งว่ารอจัดสรรเป็นกลุ่มต่อไป ท่านอย่าไปทำอะไรทั้งสิ้น ออกจากหน้าจอไปเลย แล้วพรุ่งนี้ แปดโมงแล้วท่านเช็คอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ท่านจะรู้เลยว่าท่านจะได้มาฉีดวันไหน นะครับซึ่งในแอปเขาก็จะรันระบบมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เน้นย้ำเรื่องของผู้สูงอายุ นะครับผู้สูงอายุเป็นหลัก ส่วนท่านที่อายุยังไม่ถึงนะครับ ให้ลองเช็คดีๆ เพราะของท่านเลื่อนแน่นอน นะครับฉะนั้นก็ต้องฝาก
ของหนูก็โดนเลื่อนเนี่ยแล้วหนูอายุห้าสิบแล้วหนูอยู่กลุ่มจุดเสี่ยงด้วยในตลาด
นะครับทำความเข้าใจกับทุกท่านด้วย เดี๋ยวช่วงแปดโมง
และหนูอยู่จุดคัดกรองด้วย
ตอนนี้นะครับทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครจุดเสี่ยงทั้งหมดครับแม้แต่กันอยู่ที่นี่เอง เจ้าหน้าที่พวกผมฉีดครบแล้ว ก็จริง แต่อย่าลืมว่าพวกผมต้องสัมผัส ต้องมาเจอกับลูกค้า ต้องมาเจอกับท่านท่าน นะครับฉะนั้นสิ่งสำคัญเรื่องของหน้ากากอนามัย ไม่จำเป็นอย่าถอดโดยเด็ดขาด นะครับ จะถอด หรือจะสวมใส่ อย่าลืม <coughs> เจลแอลกอฮอล์ฉีดก่อน นะครับทุกครั้ง นะเพราะเราไม่รู้ว่าเราสัมผัสอะไรบ้าง เหมือนอย่างพูดกันง่ายๆตรงเนี้ย เรามานั่งเราก็ไม่รู้ว่าโต๊ะเก้าอี้ มีใครมาสัมผัสบ้าง